วิธีเปลี่ยนสีไหมนะคะ จบแถวก่อนนะคะ ก็ทำ F ลงนี่ลง F ตรงนี้คือโซ่สองนะคะ ขยับมาลงเป็นลงที่หัว F แล้วก็ถอดออกสองห่วงแล้วก็คาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีเอาสีที่เราจะเปลี่ยนขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ถักไปธรรมดาเลยค่ะเหมือนเดิมเลย ก็โซ่สองแล้วก็ลง F ไปในช่อง ขึ้นแถวต่อไป ลง F เสร็จก็ขยับมาลง F ลงไปตรงโซ่สองของแถวที่แล้ว ส่วนสีน้ำตาลเนี่ยถ้าเรายังจะถักอยู่นะคะ ก็ทิ้งไว้แถวแถวนี้ แต่เดี๋ยวป้าจะเปลี่ยนอีกหลายสี ป้าก็จะเก็บเก็บริมไปอีกสองสามหลัก แล้วป้าก็จะตัดทิ้งไปก่อนนะคะเนี่ยวิธีเปลี่ยนสีก็แค่นี้แหละง่ายๆ เราอยากเปลี่ยนกี่สีก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะนะคะ ส่วนตรงเนี้ยตรงตรงที่ใส่ A เนี่ยก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะเหมือนนี่นะคะ พอเราถักมาอีกหลักหนึ่งหลักถึงหลักที่จะต้องลดเราจะเราจะข้ามให้ได้สามหลักทุกแถวเลยนะคะนี่ป้าถักมาสองแถวแล้วก็ข้ามสามหลักมันก็จะเป็นตรงนี้หักมุมแล้วก็ตรงนี้ลดเข้าหากันก็เป็นลาย A นั่นแหละใช้ตัว A นะคะก็จะมีหลักตรงกลางหลักนี้หลักตรงกลางดูตรงรูเป็นหลักนะคะหลักตรงกลางแล้วก็ริมสองข้างเราลงหลักนี้สุดท้ายแล้วก็พันหัวเข็มเสร็จเราก็ข้ามสามหลักนี้เลยค่ะหนึ่งสองสามดูตรงกลางเป็นหลักนะคะหนึ่งสองสามแล้วก็ลงหลักที่สี่ลงไปแล้วก็ถอดออกสองห่วงแบบนี้แล้วก็ดึงแน่นๆนะคะแบบนี้เนี่ยก็จะได้สันสันของกระเป๋าที่ตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเราก็ทำแบบนี้แหละทุกแถวเลยนะคะอยากเปลี่ยนกี่สีก็ได้ค่ะวิธีเปลี่ยนก็ตามนี้นะคะแล้วก็วิธีลดก็ตามนี้แล้วก็ด้านข้างก็ยังเหมือนเดิมนะคะ สอง เอฟ สองโซ่แล้วก็ สอง เอฟ ค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะเราก็ถักขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้เป็นตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะ